กราบสวัสดีครับวันนี้ก็เข้า อี พี สู่ อี พี ที่ห้า ใช่ น่าจะตอนที่ห้า ก็ขออภัยนะครับบางช่วงที่แปลแบบผิดพลาดไปบ้างครับเนาะ <laughs> โอเคครับก็ขอขอบคุณที่ผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็ดีใจแล้วดีใจแล้ว มาตอนที่ห้า ผู้คืนกินเหล็ก พ่อหนุ่มซิโทอีฮยออุกของเรา <laughs> หัวเราะแบบไปร้าย เออลืมเปิดเพลงโอ้ไม่ไม่ ซึ่งเวลาที่ฉันต้องสั่งสอนแกแล้ววะ <laughs> อ๋อหมัดอัปคัต ที่ อะไรนะชเวยอนชุกไปพักร้อนงั้นเหรอ อุตส่าห์ตื่นเต้นแทบตายเพราะเขามีความสามารถที่พร้อมจะเป็นนักดาบได้นั่นนี่ ฉันอยากเห็นด้วยตาตัวเองแท้ๆเชียว ท่านครับ ถึงสิบเอกชเวยอนชุกถือว่าเป็นเอสในตอนนี้แต่ยังมีอีกหนึ่งคนที่ว่าเป็นเอสนะครับ เขามีทักษะคนเถื่อนครับ ว่าที่ร้อยตรีชอนมยองคง ครูฝึกหน่วยกลยุทธ์เสือดำหน่วยเสือดำสุดยอดหน่วยรบพิเศษของ เอ เอ็ม ที ทุกเรื่องนอกเหนือจากชื่อถือว่าเป็นความลับทั้งหมด ท่านมาถึงที่นี่แล้วจะกลับไปมือเปล่าก็เสียดายแย่นะครับ ทำไมไม่ลองไปดูสักหน่อยล่ะครับ ฮุบ ชอบชอบปั๊บปั๊บปั๊บอ่ะเฮ้ยหลบไปดิจิตอล เฮ้ยหลบซ้ายขวาซ้ายขวา หลบไปดิจิตอลโดนจนได้ อย่า เฮ้ย ต่อยโดนหน้าแล้วเฮ้ย ว้าวหลบแบบดิจิตอลกิ้งหลบไปสามที <laughs> มานี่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  ก่อนตีนะเรา <laughs> เฮ้ย โอ้ เวทีนี้จัดขึ้นเพื่อรอให้ท่านมาชมการต่อสู้เลยนะครับ ท่านพันจ่าชอน คิดว่าไงบ้างครับ อืม หมัดแต่ละหมัดหนักยังกับช้างผิดเลยครับ อืม แล้วยังไงล่ะไม่เห็นเขาต่อยโดนอีกฝ่ายสักหมัดเลย เขาแค่ยังขาดประสบการณ์ครับแต่ถ้าต่อยโดนสักหมัดผมว่าได้คุยกับรากมะม่วงแน่นอน จริงเหรอ เฮ้ย เฮ้ยอีวันซอกแกจะอ่อนให้มันเกินไปไหม พยายามให้มันมากกว่านี้หน่อยสิวะ แกคิดว่าการประลองนี้เป็นเรื่องพ่อแม่เหรอลูกเหรอเออเดิมพันกับข้างแกนะเว้ย เว้ยเถอะฉันนี่นะอ่อนข้อให้มันเหลวไหล ร่างกายของฉันมันหนักแบบแปลกๆตั้งหากเว้ย เออ เพราะพลังในการควบคุมโลหะของฉัน เกิดบ้าอะไรขึ้นกับฉันแน่วะ ไอ้หมอนี่มันคงรู้สึกเหมือนกำลังต่อสู้อยู่บ่อโคลนแน่นอน <laughs> เดี๋ยว ขาฉันมันรู้สึกแปลกๆเกิดขึ้นในตอนนี้เนี่ยนะ ทำไมสถานการณ์มันเป็นอย่างที่แกคิดงั้นเหรอ เฮ้ยไอ้แรงเอฟสวะเอ้ย ว้า เฮ้ย เสริมพลังกาย โหมดเบเซเกอร์โหมดคุ้มข้าง พี่เดอะฮักสองมาแล้ว ดิง เสริมพลังกายแบบนี้ไม่ใช่การประลองทั่วไปแล้ว แต่คู่ต่อสู้เขามีอะไรกันแน่นะสายตาของเขาไม่แม้แต่สั่นคลอนเลยสักนิด มันเกือบจะเหมือนการต่อสู้ระหว่าง วัวกระทิงข้างและเสือดาวซ่อนเขี้ยวยังไงอย่างนั้น สนุกใช้ได้เลย บอกแล้วใช่ไหมครับทานชื่ออีวานซ็อกไม่ธรรมดาเลย เป็นแรงดีผู้ที่สามารถใช้เสริมพลังกายได้ผมก็เพิ่งจะเคยเห็นแบบนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ฉันจะจบมาซะตรงนี้เลยเหรอ <laughs> ตูม นั่นแหละสหายฉันนี่แหละอีวานซ็อก เยี่ยมยังไงเราคนละระดับอยู่แล้วฉายาที่ว่าเอสคนต่อไปไม่ได้มาเพราะโชคช่วยจริงๆนะน้อง อะไรกันวะ อาการสั่นเหมือนต่อยเหล็กทื่อๆด้วยมือเปล่าเนี่ย เสริมแกร่งร่างกายแรงดีเอฟเฟกต์ใช้มานาห้าและเสริมแกร่งบางส่วนของร่างกาย เมื่อกินโลหะ เวททนทานสูงจำนวนหนึ่งจะทำให้แรงของสกิลสูง ขึ้น เสริมแกร่งร่างกายเกิดเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายให้เป็นเหล็ก เสริมแต่มือเฮ้ยฮาคิฮาคิหรือเปล่าเนี่ย ได้เวลาเอาคืนแกแล้วเข้ามาสิไอ้หมูตอน ว้าไอ้ไรเอฟสวะสันตาม อู้ว้าหลบได้อะ มาใช้ skill กับคนแบบเจ้าหมอนี่รู้สึกสูญเปล่าธรรมะแต่ ฮาคิราชา นึกว่าจะใช้ฮาคิเกาะนี่หว่า ไอ้สวะแบบแกที่ชอบทำตัวกระด้างเพราะแข็งแกร่งกลัวนะ ฉันว่าคนอย่างแกต้องโดนหัวให้หลับจำซะบ้างแล้ว จีต้มต้มต้มเฮ้ย เขาแสดงคมเขี้ยวของเขาออกมาแล้วสินะเฮ้ ในที่สุดเขาก็เผยเขี้ยวของลำคอของเจ้านั่นแล้ว ถ้านายเป็นสัตว์ป่าของจริงนายจะไม่มีทางปล่อยเหยื่อหรอกใช่ไหม กระชากหลอดลมของเหยื่อออกมาเลย เฮ้ยไอ้สวะฉันไม่รู้ว่าแกเล่นกลลวงแบบไหนแต่ ตายหาไปซะ ว้าเฮ้ยเฮ้ยจะเอาจริงนะเนี่ย อ่า เออ ตอนที่ห้าก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ <laughs> พากมันไปหน่อย กราบอ่าก็ขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ ผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับแล้วก็ เนาะ ทำมาเรื่อยๆอ่ะถึง อี พี ที่ห้าแล้วก็รู้สึกดีใจมาก ที่ยอดคนดูยังถึงหลักร้อยขึ้นอยู่ ก็ขอขอบคุณนะครับ จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับ มีอะไรแนะนำก็พิมพ์ คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้ว ติติยิ่งดีครับผมจะได้พัฒนาขึ้น ด้วยนะครับ